สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีศิริพงศ์ แพร่ศิริพุฒิพงศ์ครูแผนกวิชาช่างยนต์วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการสอนวิชางานวัดละเอียดช่างยนต์นะครับ ก็สำหรับเทอมนี้นะ ปวชหนึ่งนะครับ แล้วก็ปวชสามนะจะต้องเรียนนะครับก่อนอื่นเลยเราก็มาดูนะครับว่าวันนี้เราเรียนอะไรกันบ้างนะครับอ่าวันนี้นะครับเราก็เรียนหน่วยที่หนึ่งนะระบบและหน่วยของการวัดนะครับ มาดูจุดประสงค์นะครับว่านักเรียนจะต้องอธิบายระบบการวัดได้นะครับ แล้วก็อธิบายหน่วยของการวัดได้ และสุดท้ายนะครับใช้ไม้บรรทัดเหล็กได้นะครับ มาดูความหมายนะครับ ความหมายของการวัดเนี่ยหมายถึงระบบที่ใช้วัดและตรวจสอบขนาดนะครับ สัดส่วนรูปร่างของชิ้นงานนะครับ ที่ชิ้นงานที่เราต้องทำการตรวจสอบนะครับ แล้วก็ควบคุมขนาดให้ได้ตามมาตรฐานที่กำหนดนะครับ เหมือนเวลาเราจะคว้านลูกสูบนะครับ เพื่อขยายลูกสูบให้ลูกโตขึ้นนะครับ ตามสัดส่วนที่เราต้องการนะ โอเคไหมเราก็ต้องทำการวัดนะครับ และอย่างชิ้นส่วนอะไรที่มันไม่ได้มาตรฐานนะครับ เราก็ต้องวัดให้มันได้มาตรฐานนะครับ โดยระบบการวัดเนี่ยที่ใช้แพร่หลายเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดสามระบบนะ ระบบแรกเลยคือระบบอังกฤษนะครับ ให้จำเอาไว้นะครับ ระบบอังกฤษนะ ระบบที่สองคือระบบเมตริก แล้วก็ระบบ เอส ไอ Unit นะครับ ส่วนระบบอังกฤษเนี่ยมันคือการวัดที่มีหน่วยเป็นนิ้วหรือว่าเป็นฟุตนะครับอ่าส่วนระบบเมตริกก็วัดความยาวเป็นเซนติเมตรหรือเป็นเมตรนะ ส่วนระบบ เอส ไอ Unit เนี่ยก็เป็นระบบที่ใช้แทนระบบเมตริกนะแล้วก็เป็นหน่วยพื้นฐานทางกลศาสตร์ด้วยนะหน่วยมันก็เป็นเมตร กิโลกรัม วินาที และแอมแปร์นะครับ ส่วนเครื่องมือวัดละเอียดเนี่ยความหมายของมันก็คือเครื่องมือตรวจสอบขนาดสัดส่วนรูปร่าง หรือความเรียบร้อยของชิ้นงานของอุตสาหกรรมนะครับ ถ้าเป็นในทางช่างยนต์ก็เป็นเครื่องมือวัดละเอียดที่ไว้ตรวจสอบสัดส่วนรูปร่างความเรียบร้อย และก็ให้ได้มาตรฐานในงานช่างยนต์เนาะโอเคไหมครับต่อมานะครับเรามาดูวิธีการอ่านค่าของระบบอังกฤษนะครับ ระบบอังกฤษหน่วยของมันเขาเรียกว่านิ้วนะนะครับ คราวนี้ไอ้นิ้วเนี่ยหนึ่งนิ้วเนี่ยมันอยู่ตรงไหนคืออยู่ตรงนี้นะ หนึ่งนิ้วคือตรงนี้นะครับหนึ่งนิ้วนะ หนึ่งนิ้วเนี่ยมันจะมี ฟันอยู่ข้างบนด้วยนะครับคราวนี้ ค่าความละเอียดของหนึ่งนิ้วเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ ครูจะเริ่มจากครึ่งหนึ่งของหนึ่งนิ้วก่อนนะครับคือเศษหนึ่งส่วนสองหาวันวัดจากสเกลศูนย์สเกลศูนย์คือตรงที่ครูสิ เพิ่งขีดเส้นแดงนี่นะครับทางด้านซ้ายมือเนี่ยครับ อ่า เนี่ยฮะลูกศรครูชี้เพิ่งชี้นะครับ อ่ะ นับจากอ่านค่าตรงนี้ไปถึงตรงจุดกึ่งกลางของหนึ่งนิ้วนะครับเขาเรียกว่าเศษหนึ่งส่วน สองนะครับเศษหนึ่งส่วนสอง นะครับต่อมาค่าความละเอียดที่มากกว่านี้ก็คือครึ่งหนึ่งของเศษหนึ่งส่วนสองก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่นะเศษหนึ่งส่วนสี่คือตรงนี้ นะสังเกตได้ว่าไอ้เศษหนึ่งส่วนสี่เนี่ยมันจะมีกี่ช่องของหนึ่งนิ้วนะ อ่าครูขีดเส้นแดงให้ดูอันนี้คือหนึ่งช่องมาละ ระยะนี้กับระยะนี้นะ สองช่อง สามช่องสี่ช่องมันก็แบ่งออกเป็นสี่ช่องช่องหรือว่าสี่ส่วนมันก็เลยคือ หนึ่งเศษ เจ็ดหนึ่งส่วนสี่เนาะ ต่อมาค่าความละเอียดมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสี่ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนแปดนะครับ เศษหนึ่งส่วนแปดคืออยู่ตรงนี้ครับลูกศิษย์ครับ ตรงนี้นะครับขีดนี้นะ แบบนี้ตรงสีตรงแดงนี่คือสเกลศูนย์นะครับ ไอ เศษหนึ่งส่วนแปดเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมดแปดส่วนของหนึ่งนิ้วนะครับอันนี้ก็นับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดส่วนนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งที่เขาเรียกกันในหน่วยอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่าหุ่นนะครับ แปดหุ่น นะครับแปดหุ่นเนี่ยจะเท่ากับหนึ่งนิ้ว นะเวลาเราไปซื้อท่อน้ำอย่างเงี้ยมันจะ ขายเป็นหุ่นนะครับไม่มีหรอกเป็นเซนติเมตรนะครับ คราวนี้ นะ มาดูค่าความละเอียดที่มากขึ้นนะ เออ มาดูค่าความละเอียดที่มากขึ้น มากขึ้นเมื่อกี้เป็นเศษหนึ่งส่วนแปดต่อมาคือครึ่งหนึ่งของเศษหนึ่งส่วนแปดก็เป็นเท่าไหร่ครับ เศษหนึ่งส่วนสิบหก เนาะ ถ้าเราความละเอียดมากยิ่งขึ้นไปอีกก็เศษหนึ่งส่วนสามสิบสอง อันสุดท้ายของไม้บรรทัดเหล็กอันเนี้ยก็เศษหนึ่งส่วนหกสิบสี่นะครับหกสิบสี่ก็คือขีดนี้ มันก็จะมีทั้งหมดหกสิบสี่ขีดเลยจนถึงเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งนี้นะครับมีหกสิบสี่ขีด เลยนะครับแต่มันก็มีไม้บรรทัดเหล็กที่วัดได้ละเอียดยิ่งกว่านี้นะครับ เราก็ต้องไปลองศึกษาดูนะครับ อ่า ต่อมานะครับ ไม้บรรทัดเหล็ก นิ้วนะครับอันนี้เป็นระบบอังกฤษอยู่นะครับเป็นนิ้วนะไอ้หนึ่งเนี่ยเป็นนิ้ว นะ เห็นได้ว่าไม้บรรทัดนี้มันจะมีทั้งหมดสิบขีดใหญ่เลย นะครับสิบขีดใหญ่ นะครับแล้วก็มีขีดย่อยเท่ากับ ศูนย์จุดสอง นะครับ นะ ระหว่างขีดใหญ่เนี่ยระหว่างขีดใหญ่ตรงนี้นะ ระหว่างขีดใหญ่มีทั้งหมดห้าขีดนะครับนะไอ้ไม้บรรทัดชนิดนี้นะเราไม่ได้ใช้กันนะครับ นะ ต่อมาเรามาดูวิธีการ อ่าน ค่าระบบเมตริกนะครับ ระบบเมตริกเนี่ยอ่านง่ายกว่าเนาะเพราะว่ามันก็ตายตัวมันไม่ได้เป็นเลขเศษส่วนนะครับคราวนี้เห็นเลขหนึ่งไหมครับตรงนี้นะ เลขหนึ่งนี้แทนค่าเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งเซนติเมตรนะครับหนึ่งเซนติเมตรเห็นขีดไหมครับเห็นขีดตรงเนี้ย มันมีกี่ขีดครับ ตรงนี้ขีดกลางก็เป็นห้าแล้ว หกเจ็ดแปดเก้าสิบครับมีสิบขีดครับ สิบขีด นะเท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบมิลลิเมตรนะสิบมิลลิเมตร ลายมือไม่สวยก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ถ้าตามไม่ทันก็กลับไปกอดูใหม่ได้นะครับหรือว่ามาสอบถามส่วนตัวสอนเป็น รายบุคคลหรือเพื่อนที่เก่งแล้วก็สอนเพื่อนนะครับคราวนี้ ไอตัวขีดหนึ่งเนี่ย ถ้ามีค่าเท่ากับหนึ่งมิลนะครับหนึ่งมิลนะ หนึ่งมิลนะครับ โอเคพออ่านเป็นแล้วเนาะนะครับพอถึงขีดเลข ตรงนี้นะครับมันก็จะกลายเป็น อ่ะเราก็จะอ่านเป็นสิบห้า มิลนะครับ เออ อ่าเป็นสิบห้ามิลลิเมตรนะ อ่ะ เรากลับมาดูนะครับว่าวันนี้ นะ ว่าเราเรียนอะไรกลับไปบ้างนะครับเดี๋ยวจะสรุปแล้วนะ ครับ ต่อมานะครับ คำนำหน้าหน่วยนะหรือว่าคำอุปสรรคนะครับก็ คำอุปสรรคเนี่ยเราก็ไว้นำหน้าหน่วย ต่างๆโดยใช้สัญลักษณ์ของมันนะครับก็จะมีตัว G ตัว G ตัว M K H D A D C M M และ N P F A เนี่ยเอาไว้หน้าหน่วยนะเพื่อให้ โจทย์ตัวหรือว่าตัวอักษรเลขเนี่ย มันสั้นลงนะครับโดยมันก็จะมีชื่อเรียกต่างๆนะครับเห็นตรงที่ครูวงกรอบไว้ไหมครับ อันนี้ครูจะให้เราลองท่องดูนะครับว่ามันมี อะไรบ้างนะครับอย่างถ้าเป็น หนึ่งพัน ล้านเนี่ย หรือว่าสิบยกกำลังเก้าเนี่ยมันคือจิกะนะครับจิกะ หนึ่งล้านสิบยกกำลังหกคือเมกะนะครับสัญลักษณ์ใช้ตัว M นะครับสิบ ยกกำลังสามคือกิโลนะครับใช้อักษรย่อตัว K นะครับแล้วก็เฮกโตนะครับ นะเฮกโตใช้ตัว H นะครับ ส่วนสิบนะครับคือเดคะนะครับใช้ตัว A A D A นะครับส่วนสิบลบหนึ่งนะครับยกกำลังลบหนึ่งคือเดซิ นะครับ สิบยกกำลังลบสองคือเซนติสิบยกกำลังลบสามคือมิลลินะครับ ใช้อักษรย่อตัว M นะครับ ส่วนสิบยกกำลังลบหกคือไมโครนะครับใช้อักษรย่อคือตัวมิวนะครับสิบยกกำลังลบเก้าเรียกว่านาโนอักษรย่อตัว N เล็กนะครับเวลาเราท่องนะครับให้เรา ท่องเลยเอาแค่นี้พอนะครับตัว G ถึงตัว N พอนะครับ วิธีการท่องนะครับจิกะเมกะ กิโลเฮกโตเดคะเดซิเซนติมิลลิไมโครนาโน อ่าให้เราท่องวนเนี่ยสักสิบรอบก็อาจจะจำได้แล้วนะ นะครับ ให้ท่องอย่างนี้เสร็จพอท่องเสร็จเนี่ยให้เราจำตัวเลขแค่ห้าตัวนะครับ นะ ห้าตัวอย่างไรก็ดูนะครับหมายเลขเก้าหกสามสองหนึ่งนะให้จำแค่เก้าหกสามสองหนึ่งมันก็คือเลขชี้กำลังของเลขสิบนะมันก็จะเรียงตามนี้นะครับแล้วพอไปถึงเลขสิบ ยกกำลังหนึ่งเนี่ยมันจะวนกลับมาเป็นสิบยกกำลังลบหนึ่งลบสองลบสามลบหกลบเก้ามันก็วนกันนะครับเราแค่จำเลขห้าตัวแล้วก็ จำภาษาอ่านมัน กี่ตัวครับ สิบตัวพอนะครับอ่าคราวนี้ พอเราจำคำอุปสรรคได้แล้วเนี่ยเราจะหาว่ากิโลเนี่ยมันคือสิบยกกำลังเท่าไหร่นะครับเราก็ชูนิ้วมาเลยก็บอกว่าจิกะเมกะกิโลคราวนี้กิโลเรารู้แล้วคืออ่า คือคือมา ลำดับที่สามนะครับจากที่เราท่องไปนะครับเก้าหกสามสองหนึ่งนะครับเราก็เป็นเก้าหกสามนะก็คือสิบยกกำลังสามนั่นเองนะครับตัวเมกะนะให้เราดูอย่างนี้นะครับ วิธีการท่องนะครับ โอเค ต่อมาก็ ขอสรุปเลยนะครับก่อนที่จะสั่งงานในวันนี้นะครับ ที่เราเรียนไปก็จะมีระบบการวัดนะครับ เอ่อก็ใช้ วัดตรวจสอบขนาดสัดส่วนรูปร่างของชิ้นงานนะครับแล้วก็ ระบบหน่วยมีสามระบบ มีสามระบบนะครับก็อังกฤษเมตริกและ เอส ไอ Unit นะครับ ส่วนระบบอังกฤษเนี่ยหน่วยมันเป็นฟุตนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วเท่ากับแปดหุนหนึ่งนิ้วเท่ากับ สองจุดห้าสี่ เซนติเมตรนะครับ ต่อมาระบบเมตริกนะครับวัดความยาวเนี่ยเป็นมิลลิเมตรเซนติเมตรเมตรนะครับส่วนหนึ่งเมตรจะเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตร นะหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับสิบมิลลิเมตรนะครับส่วนคำอุปสรรคเมื่อกี้ให้ท่องไปแล้วนะครับว่าเก้า หก สาม สอง หนึ่งมันก็คือจิกะเมกะกิโลเฮก เฮกโตเดคะเดซิก เซนติมิลลิไมโครนาโนนะครับมันก็เรียงเป็นลักษณะแบบนี้นะ ส่วนต่อมาระบบ เอส ไอ Unit นะครับเป็นระบบ หน่วยที่ใช้แทนระบบเมตริกนะข้างบนเนี่ยและก็เป็น หน่วยมาตรฐานพื้นฐานของกลศาสตร์ด้วยนะครับ โอเค ต่อมานะครับงานที่ครูจะสั่งนะมันจะอยู่ใน Google Classroom นะครับให้เราเข้าเว็บ Google นะครับ นะ Google Chrome นะครับใครมีปัญหาอะไรสอบถามได้นะครับหลังไมค์นะเข้าไม่ได้สอบถามได้ที่ครูเลยนะครับ คราวนี้ พอเข้า Google เสร็จเราดูมุมมุมบนขวามือนะครับมันก็จะมีทั้งหมดเก้าจุดที่เราคลิกเข้าไปมันก็จะเจอ Classroom นะครับพอเจอ Classroom เราคลิกเข้าไปเลยนะ มันก็จะเจอวิชาที่ครูสอนนะครับให้เราคลิกวิชาที่เราเรียนในวันนี้คืองานวัดละเอียดช่างยนต์นะครับ แล้วเราก็ใช้รหัสห้องครูเนี่ยเข้าไปเลยนะครับโดย ให้เราหาปากกาจดนะครับ นะ รหัสของชั้นเรียนนะครับให้หาปากกาจดนะครับเตรียมจดนะครับ O X Z A H ห้าเจ็ด นะฟังใหม่นะ O X Z A H ห้าเจ็ด นะพอเราเข้าชั้นเรียนแล้วเนี่ยเราจะเจอ วิชาหน่วยที่ครูใส่ไว้ให้นะมันจะตอนนี้มีทั้งหมดหกหน่วยนะครับให้เราเข้าไปดูโครงการสอน ก่อน ต่อมาก็หน่วยที่หนึ่งนะครับถ้าเราเรียนรู้เสร็จแล้วเนี่ยเราอาจอยากเรียนบทอื่นเราก็สามารถเรียนได้นะครูก็เปิดให้เราเรียนเลยนะครับ และส่วน เอ่อเรียนเสร็จแล้วนะครับเราจะทำแบบทดสอบ ได้เลยเหมือนกันนะครับก็คืออาจจะ ขยันเรียนนะก็เรียนไปก่อนแต่ว่า ให้มันเรียนแล้วรู้เรื่องนะครับถึงจะเข้าไปทำแบบทดสอบนะครับ นะพอคลิกเข้าไปใน หน่วยที่หนึ่งเนี่ยนี่นะครับหน่วยที่หนึ่งนะครับคลิกเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะเจอรายละเอียดเนื้อหาวิชาที่ครูสอนนะครับ นะ PowerPoint ครูก็ใส่ไว้ให้นะครับแล้วก็แบบฝึกหัด ก็คลิกเข้าไปนะครับ อ่าของแบบฝึกหัดหน่วยที่หนึ่งเนี่ย มันมีทั้งหมดห้าข้อให้เราตอบนะครับตอบไปแล้วก็ส่งมาทาง เมลครูนะ นะครับหรือว่าเราทำในแบบฝึกหัดในหนังสือเราก็ได้ที่ทาง ทางรัฐบาลให้งบ หนังสือเรียนฟรีมานะครับและนักเรียนที่ได้หนังสือไปเนี่ยก็ใช้ด้วยนะครับแล้วก็ถ่ายทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาในเฟซในไลน์กลุ่มนะครับ ให้ครู เนาะ อ่าพอทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะครับอย่าเพิ่งไปทำแบบทดสอบนะครับให้เรา ลองไปศึกษาใบงานก่อนมันจะอยู่ท้าย บทหนังสือนะครับ อ่าอยู่ท้ายบทหนังสือนะ ใบงานที่หนึ่งนะ นะใบงานหน้าตาใบงานที่หนึ่งเนี่ย นะครับเราก็ต้องเอาไม้บรรทัดเนี่ยไปวัดนะวัดแต่ละส่วนแล้วเอาไปกรอก นะครับไปกรอกนะไปกรอก ไปกรอกในช่องเนาะ เออ ช่องหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวครูบอกนะครับ อ่า เราวัดจากจุด A แล้วเราก็ไปวัดกรอกในช่องนี้นะครับ ในช่องเนี่ยมันจะมีตอนที่หนึ่งเป็นของระบบเมตริกนะ ระบบเมตริกมันก็จะมีเอ่อ A ถึง อะไรอ่ะ ไอ เจ เลย ไอ เจ เลยนะครับแล้วก็ มีหน่วยเซนติเมตรแล้วก็มิลลิเมตรก็ให้ วัดค่าแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไปในช่อง ให้ถูกต้องนะครับส่วนตอนที่สองเนี่ยระบบอังกฤษเนี่ย ก็มันเป็นเศษส่วนนะครับก็ให้นักเรียน วัดค่า จากรูปนี้นะครับเอามาใส่ในช่องนะครับให้เรียบร้อยนะครับว่ามันมีค่าเท่าไหร่นะ ไม้บรรทัดเหล็กนะครับสามารถวัดได้เลยนะครับสำหรับใบงานเนี่ยสามารถที่จะไปทำที่บ้านได้เลยนะครับที่บ้านใครมีไม้บรรทัดเหล็กนะครับ นะ ส่วนถ้าใครบ้านใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับก็มาทำที่วิไล นะครับในวันที่ครูนัดหมายให้เรามาทำนะครับ เออ นะ พอทำเสร็จแล้วนะครับ สิ่งสุดท้ายเลยนะครับเราเรียนรู้อะไรเสร็จแล้วพอมั่นใจแล้วนะครับ นะให้เราเข้า อะไรครับ เข้า Google Classroom นะครับ มันก็จะมีส่วนแบบทดสอบหลังเรียนเนี่ยเราก็ต้องไปทำแบบทดสอบนะครับ คะแนนเราจะได้มี นะครับ แบบทดสอบเนี้ยมีทั้งหมดสิบข้อนะข้อละหนึ่งคะแนนนะครับให้ทำใครทำมันนะห้ามลอกกันนะครับถ้าใครเหมือนกันหมดเนี่ยโดนหักคะแนนทั้งคู่เลยเนาะ คราวนี้ก็หมดแล้วในเรื่องที่ครูสอนนะครับครูก็เลย จะขอจบการสอนนะ เพียงเท่านี้นะครับ นะก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำนักพิมพ์ต่างๆนะเช่นสำนักพิมพ์สสว สสอ ศูนย์สำนักพิมพ์เมืองไทยนะครับที่ ให้ใช้ข้อมูลนะครับคราวนี้พอนักเรียนเนี่ย นะครับสามารถจะติดต่อครูได้ทางไหนบ้างแล้วก็สามารถที่จะ ดูคลิปของครูได้ช่องทางไหนนะครับก็คือช่องทาง เอ่อ YouTube นะครับ ช่องครูยั้งทัวร์กบินแล้วก็แฟนเพจนะครับฮอเฮียสตรีมมิ่งนะครับ แล้วก็ไลน์ไปสอบถามครูได้นะครับครูเป็นส่วนตัวนะ Facebook ครูก็น่าจะมีกันเกือบทุกคนนะครับ นะใครไม่มีก็ขอหลังไมค์นะครับ วันนี้ผมก็จบ การนำเสนอเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวพบหน่วยที่สองในสัปดาห์หน้านะครับ ขอบคุณครับ